นะพี่น้องเฮาปีนาถ้าหากว่าพี่น้องเฮาให้ความร่วมมือมองเห็นความสำคัญมองเห็นวัฒนธรรม
สงพระพุทธรูปก่อนบ่
ประเภทนี้อันนี้ สำคัญทางเนี่ยพ่อใหญ่เฮาเพิ่นกติจัดให้มีอีก
พี่เพิ่นสงพระพุทธรูปก่อนบ่
ปีต่อๆไปคืออนุรักษ์ไว้สืบสานวัฒนธรรมนะครับอันนี้เป็นประเพณีสงน้ำ
เพิ่นสงพระพุทธรูปก่อนบ่ น้ำคือหน่อยแต่ที่พ่อบ่
ผู้เฒ่าขอขมา พระรัตนตรัยเนาะพี่น้องเฮาก็จะได้
อย่าฝ่าหดเลยเถิดแมว
ผู้ได้เห็นว่าการสงน้ำนี่ประเพณี
บ่เปียกดอก
เป็นมาจากใสจะก็ได้สงน้ำกันเนาะนี่ถือว่าพี่น้องบ้านเฮาหน่อยคนนักหน่อยคนหนาที่ได้หู้ที่ได้ยึดเหนี่ยวเอาไว้เป็นหลักเป็นแรงเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีสืบต่อไปจนฮอด หมดเส้นเฮาเพิ่นก็ยังสิมีอยู่แบบนี้เนาะประเพณีสงกรานต์เพิ่นว่ามันเป็นประเพณีไปแล้วเป็นวัฒนธรรมของผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่เฮาพระเหตุพระธรรมมาสืบห้อยตาว่าห้อยปูเฮาพาอยู่พาธรรมเนาะเฮาผู้หูก่อนเฮากับพาลูกหลานเฮ็ดมาก่อนเฮาผู้หูหลังเฮากับปฏิบัติสืบไปตามหลังตามกฎตามร้อยจังสั้นเพิ่นจังว่าสืบห้อยตาว่าห้อยปูเนาะท่านบ่ฮู้จักวิธีกะเข้ามาเบิ่งพี่น้องเฮา
หนาว โอ้ยไปบ่ได้ <laughs> โอ้ย
มันบ่ได้พายหรอกมันย่านน้ำ
ญาติน้ำบ่ได้ทายเพื่อสัตว์สิเปียก อุ้ย ฝนดีคัก หลวงพ่อหนาว โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยหนาว น้ำมืดละบัดเนี่ย หมดน้ำละหมดน้ำละ <laughs> ลุงตาหนาว
โอ้ยหนาวจะสั่นเนาะ ตีน้ำแข็งจะล่ะ
เงี้ย แต่ละคู่ไม่แต่น้ำแข็ง
โอ้ยแล้วไปเจอโทรศัพท์ใส่ถุงที่บ่ฮู้บาน
<laughs> มันเปียกหมดแล้วบ่ค่ะ
เปียกบ่ได้นอนบ่ได้ฮู้ที่ไว้
แม่สาวดอนตาล ปากหวานน้องคงสวย
โอ้ยคือแป้งนอนอยู่แล้วจะทาบไป
แต่งตัวดู
แป้งรถที่ล่ะ
มีเสน่ห์ยั่วใจไม้ปอง บ้านอยู่ซอยเดียวกัน เห็นหน้าทุกวัน